สองยักษ์ใหญ่จุกอกคอนเนอร์แบรดลีย์ปูดปัดแมนยูเชลซีเลือกเซ็นสัญญาลิเวอร์พูล ย้อนบทสัมภาษณ์คอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาอนาคตไกลของลิเวอร์พูลซึ่งเผยว่าเคยได้รับการ ทาบทามจากทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีแต่เขาเลือกที่จะเซ็นสัญญากับหงแดงแบรดลีย์ดาวเตะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือวัย ยี่สิบ ปีกำลังฉายฟอร์มได้อย่างเจิดจ้ากับลิเวอร์พูลนับตั้งแต่เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันตัดสินใจส่งประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ช่วงที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโรนแบ็คขวาบาดเจ็บอย่างไรก็ดี ก่อนเข้ามาเป็นพลพรรคในปี สองพันสิบเก้า โดยย้ายมาจากดันแกนดอนสวิตที่ในบ้านเกิดแบรดลีย์เคยเผยว่าตกเป็นเป้าของแมนยูไนเต็ดและเชลซีผมเล่นเกมหนึ่งให้กับไอร์แลนด์เหนือในตอนนั้นที่นิวรีผมมีเชลซีและแมนยูเฝ้ามองเช่นเดียวกันกับลิเวอร์พูล แบรดลีย์เคยเผยกับเบลฟาสต์เทเลกราฟสื่อในบ้านเกิดตอนที่มีอายุ สิบห้า ปีผมไปทดสอบฝีเท้ากับแมนยูและเซาท์แฮมป์ตันแต่ผมเลือกลิเวอร์พูลมันไม่ใช่เพราะว่าผมเชียร์พวกเขานะ แต่มันเป็นเพราะพวกเขาเป็นสโมสรแบบครอบครัวอย่างแท้จริงและมันเป็นสิ่งที่ เราปลาบปลื้มสี่ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรยากลำบากแต่ปีนี้ดีขึ้นมากผมรู้สึกโตขึ้น ถึงตอนนี้แบรดลีย์ติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือชุดใหญ่ไปแล้ว สิบสาม นัดโดยซีซั่นที่ผ่านมาเขาถูกส่งให้โบลตันยืมไปลงสนามและระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนกระทั่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี ของสโมสรจากผลงานยิงได้ เจ็ด ประตูจาก ห้าสิบสาม นัดในทุกรายการ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทิดสันด้วยนะครับ